กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ด กระทงกระเช้าเนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวนี้พัชชาได้เปียรัดข้อใส่แล้วเนาะเปียรัดข้อนี่พัชชาพาเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วเนาะจ้าพัชชาก็เลยสิบ่ได้พาเปียเด้อจ้าอันนี้พัชชาเอาเปียรัดข้อมาใส่กระถางกระทงเรียบร้อยแล้วต่อไปเอาใบลิ้นกระบือมาหนึ่งใบตัดครึ่งอย่างนี้จ้า ตัดครึ่งใบลิ้นกระบือแบบนี้เสร็จเรียบร้อยทำยังไงต่อคะหลังจากนั้นพับทบลงมาแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าพับใบตองทบลงมาเอาใบลิ้นกระบือมาแปะใส่แบบนี้พี่น้องจ๋าเพื่อจะให้ได้กีบก้นหอยพี่น้องจ๋ากีบก้นหอยเล่นลายพี่น้องจ๋าเออพับลงมาแบบนี้หลังจากนั้นก็พับทบลงมาหนึ่งทบทบลงมาสองทบทบลงมาสามทบนั่นนี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ หลังจากนั้นก็จับใบลิ้นกระบือนี่ตูดเข้าไปให้จุกัน จับตรงนี้ให้เป็นมุมซากพอดีจ้ะ หลังจากนั้นก็จับกระพุ้งหรือว่าจับคัดกันจ้ะนี่เฮาก็สิได้กีบก้นหอยแบบนี้จ้ะ กีบก้นหอยเล่นลายเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเอาแม็กค่อยไปใส่แล้ว เอา หลังจากนั้นพัชชาก็จะแม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้านี่ ลักษณะกีบก้นหอยเล่นลายเฮ็ดง่ายๆพี่น้องจ๋า ทำง่ายๆจ้ะเอาเบิ่งนำกันอีกจะกีบจ้ะ พับทบครึ่งเลยใบตองจ้ะเอาใบลิ้นกระบือวางลงไปแบบนี้จ้ะ ใบลิ้นกระบือใบหนึ่งจะใช้ได้สองกลีบนี่จับมาพอประมาณเอานิ้วชี้เอาสอดเข้าไปในใบตองจับดึงลงมาหนึ่ง สอง สามนี่จ้ะ พอได้สามแบบนี้แล้วก็จับใบลิ้นกระบือนี่หูดไปจนจุกันเลยจ้ะจับให้เป็นมุมซากลักษณะแบบนี้จ้ะนี่เป็นมุมนะนี่ หลังจากนั้นก็จับขัดหรือว่าจับกระพุ้งกันจ้ะนี่ ก็สิได้กีบก้นหอยแบบง่ายๆเนาะ เฮาสิเอากีบนี้มาติดเป็นกระเช้าพี่น้องจ๋าเออเป็นกระเช้ากระทงกระเช้าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มประกอบกันเลยจ้าเริ่มประกอบกันเลย ส่วนตัวนี้พัชชาก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อจ้าเปียรัดข้อธรรมดาแล้วก็มาสวมใส่กับฐานกระทงของเฮาหลังจากนั้นเราก็เอากีบนี้ติดเวลาติดติดยังไงพัชชาจะติดขึ้นจนถึงขอบข้างบนนี้เลยเด้อจ้า นี่ ติดเรียงไปเรื่อยๆเลยจ้ะ บ่ได้มีอย่างมากมายเทคนิคในการติดก็ได้ เรียงกันไปเรื่อยๆ นี่ ชั้นต่อไปก็สับหว่างกันเด้อจ้าบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากพี่น้องจ๋า ง่ายๆเลย นี่ ทำกีบก้นหอยนี่ไว้เยอะๆทำกระทงใหญ่ก็จะเปลืองหน่อยทำกระทงเล็กก็จะไม่เปลืองเท่าไหร่แล้วแต่เฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เรียงกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจ้า ตอนนี้ได้สองชั้นแล้วพี่น้องจ๋า ต่อไปชั้นที่สามบัดนี้ สับวางพี่น้องจ๋านี่ชั้นที่สาม พัชชาสิแค่สามชั้นเด้อจ้ะ อืม สามชั้นพอเลยจ้ะ ว่าพัชชาขี้ค้านพับแล้ว <laughs> เว้าตรงๆเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้อ้อมบ่ได้ค้อมได้ ขี้ค้านพับแล้วจ้ะ เอาสามชั้นนี่แหละจ้ะ อืม ตรงๆเลย เรียงไปเรื่อยๆจะชั้นที่สามก็ได้เนาะ อืม ซับว่างกันไปซับว่างกันมาง่ายๆเลยพี่น้องจ๋า บ่ได้มีอย่างมากมายเนาะจ้ะ บ่ต้องด่ามาว่าพัชชาใส่โฟมเด้อ พัชชาสะดวกในการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซะเพื่อการเรียนรู้ พัชชาบ่ได้เฮ็ดไปลอยบ่ได้เฮ็ดไปขายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมาด่ามาเด้อจ้ะ ว่าทำไมไม่ใช่ต้นกล้วย พี่น้องเฮ็ดไปขายเฮ็ดไปลอย พี่น้องก็ไปเอาต้นกล้วย พัชชาบ่ได้ตัดต้นกล้วยเด้อจ้ะ อืม ก็เลยเอาสะดวกตามนี่แหละจ้ะ เนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าด่ามากันเด้อจ้า อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็นแบบอย่าง เพื่อพี่น้องอยากไปเฮ็ดขายเฮ็ดไปลอยหรือเฮ็ดไปประกวด พี่น้องก็ไปประยุกต์อาแดปเอาใส่ต้นกอกต้นกล้วยใส่ต้นสนอกสโหนใส่ต้นผักตบชะวอกชะวาก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พัชชามาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างสิเว้าแล้วก็ได้พี่น้องจ๋า ฉะนั้นบ่ให้มาด่ามากันเด้อ อืม ตอนนี้ตัวกระทงเฮาก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า ตัวกระทงกลีบก้นหอยสวยงามไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวกระทงเนาะ ต่อไปเราจะเอากระทงนี้วางไว้ก่อนเราสิมาเฮ็ดใส่เป็นตะกร้านะพี่น้องจ๋า เฮ็ดเป็นคือตะกร้า พัชชาก็จะใช้ลวดเบอร์สิบแปด แล้วก็มาแม็กใส่กันกับ ใบตองที่เป็นแบบเนาะ พัชชาจะใช้การเปีย แม็กลงไป แม็กลงไปให้เฮาอ่ะ <coughs> ให้เฮาเปียง่ายพี่น้องจ๋า แล้วก็ให้มันแข็งแรง ถ้าเฮาบ่ใส่ลวดดามนี่มันจะบ่แข็งแรง ถามว่าบ่ใส่ลวดได้บ่ได้คือกัน เออ แต่มันจะบ่แข็งแรงในความรู้สึกของพัชชาเองนะ อืม จ้ะ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็มาเปียบัดนี้ เปียกับเปียธรรมดาแหละจ้ะ โอ้สายคือสิใหญ่แท้ ใหญ่โพด จีกใบตองออกพี่น้อง ใหญ่โพดก็บ่งาม จีกออกให้มันน้อยลงหน่อยนึง นี่ จ้ะ เฮาก็เริ่มเปียบัดนี้ เปียกับเปียธรรมดาเลยจ้ะ เวลาเปียก็ได้ บ่ได้มีหยังมากมายพิถีพิถัน เปียให้มันตุ่งก็พอ ถ้าเปียให้ตุ่งนะ เทคนิคเลยเนาะสำหรับพัชชานะก็คือว่าการยกนม ถ้ายกนมเสมอกันนี่เวลาเปียไปมันก็จะตุ่ง ถ้าเฮายกนมแล้วมันบ่เสมอกันเปียไปมันก็บ่ตุ่งนะพี่น้องเอ้ย นี่ การยกนมนี่สำคัญเลยจ้ะ นี่ นี่ยกขึ้นอันนี้เนาะ นี่ ร่องกลางนี่ต้องเสมอกันเป็นแถวเดียว ถ้าเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาแล้วมันก็จะบ่ตรง มันก็จะเฮ็ดให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่น้องจ๋า นี่ ถ้าสิเปียห่างเปียที่ก็ยาก ขอให้ร่องตรงกลางนี่เสมอกัน จ้าตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จแล้ว กระทงตะกร้าหิ้วได้พี่น้องจ๋า ต่อไปพัชชาจะตกแต่งดอกไม้แล้วก็จะตกแต่งตะกร้านี้ให้สวยงามพี่น้องเนาะ แล้วเราจะมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงว่ากระทงตะกร้าพัชชาจะสวยงามขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจะมาเบิ่งมาชมนำกันจ้า ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเจ้าขาเป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามไหมเจ้าค่ะกระทงกระกระกระทงตะกร้าหรือว่ากระเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามบอกพี่น้องจ๋าพัชชาให้เบิ่งใกล้ๆก่อนนี่ กลีบก้นหอยเล่นลายใบกระบือเด้อพี่น้องเด้อใครสนใจใบลิ้นกระบือพัชชายังมีต้นอยู่เด้อจ้าบ่แม่นบ่ขายใบเด้อจ้ามีแต่ต้นเด้อจ้าใครสนใจต้นไปปลูกเนาะทักมาได้เด้อยังมีอยู่เด้อจ้า เป็นยังไงพี่น้องสวยงามบ่จ้า อีกฝั่งหนึ่งพัชชาก็จะใส่โบลงไปอย่างนี้จ้านี่ใส่โบลงไปแบบนี้ อันนี้คือแบบง่ายๆเลยค่ะ แบบง่ายๆเลยเป็นยังไงสวยงามไหมคะเป็นอะไรกติชมเข้ามาว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะเจ้าค่ะหรือว่าจังไดเนาะหากผิดพลาดประการใดไปพัชชาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สิขออำลาพาจากไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนให้กินบ่บกจกบ่ลงเงินไหลกองทองไหลเข้าเด้อผู้ใดเบิ่งชมคลิปผู้ข้าก็ได้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า